คลิปวิดีโอนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของ การ ส่งข้อมูลด้วยวิธีการแบบผ่าน AJAX นะครับ ซึ่ง ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ AngularJS นะครับ จากวิดีโอคลิป เรื่องก่อนนะครับจะเป็น เกี่ยวกับการใช้ Angular Template นะครับ ซึ่งผมได้ Echo source code Echo ข้อมูลนะครับ จาก PHP โดยตรง ลงไปยัง ใน controller ของ AngularJS นะครับ บทความนี้เรา จะมาลอง รับส่งค่าผ่าน AJAX นะครับ โดยใช้ คำสั่ง Http get นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้อง ทำการแยกไฟล์ ที่ต้องการใช้ออกจากกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะสร้างไฟล์ สำหรับ query ข้อมูลจากฐานข้อมูล MySQL นะครับ แล้วเราก็ ย้าย ข้อมูลในส่วนของ PHP นะครับ ไปไว้ในไฟล์ hotel เซฟไว้นะ ในส่วนนี้ผมขอ จัด format ให้หน้าเพจดูสวยงามหน่อยครับ Search form link bootstrap title เราลองดูนะครับวิธีการ เขียนฟังก์ชันรับส่งค่านะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีตัวอย่าง อยู่ในส่วน controller ตรงนี้นะครับเมื่อเราโหลดหน้า index ขึ้นมานะครับ ก็จะมีการ ส่ง ข้อมูลไปที่หน้า ตรงนี้เราจะลงไปที่ hotel.php นะ จะเป็นการ get ข้อมูลจาก hotel.php ออกมาที่ data นี่นะครับ Order ตรงนี้น่าจะเป็นการจัดเรียงข้อมูลแต่ตรงนี้ขอข้ามไปก่อน Scope Http ลองมาดูการทำงานกันนะครับ PHP ตอนนี้ ลองโหลดข้อมูลขึ้นมาแล้วนะครับ จะเจอแต่หัวข้อของ Table แต่เรายัง ไม่สามารถดึงข้อมูลมาแสดงได้ เดี๋ยวผมลองใช้Firebug ตรวจสอบข้อมูลดูนะครับ ลอง refresh อีกรอบหนึ่ง มีข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ Undefined where รู้สึกว่าไม่ได้ประกาศตัวแปร where เอาไว้นะครับ เซฟนะครับ แล้วก็ลองรันอีกครั้ง Error bootstrap javascript require ตรงนี้ผมไม่ได้ echo ข้อมูลเอาไว้ การที่เราจะส่งค่ากลับนะครับ เราต้อง echo ออกมาใน PHP นะครับ ลอง refresh อีกครั้งหนึ่ง <coughs> ตอนนี้จะเห็นว่า เมื่อเราส่งค่า get ไปยัง hotel.php นะครับ ก็จะมีการ ส่ง ข้อมูลกลับมานะครับ ตามเงื่อนไข ที่เราค้นหา ซึ่งตรงนี้ผมดึงข้อมูลทั้งหมดออกมาจากตาราง hotel นะครับ ในส่วนของ Error น่าจะเป็นเพราะผมเรียก ไฟล์มาไม่ครบ ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟล์ไหน Error Bootstrap JavaScript require jQuery อ๋อ ของ Bootstrap นะ ถ้าเป็น Bootstrap ต้องมี jQuery วางให้บนสุด ถ้าจะให้เห็นภาพชัดกว่านี้เดี๋ยวผมจะลอง สร้างปุ่ม ขึ้นมาสักปุ่มนะครับ เพื่อคลิกโหลดข้อมูลนะครับ Button input time เท่ากับ button เท่ากับ load ng click นะ เมื่อมีการคลิก ให้เรียกฟังก์ชัน load data ฟังก์ชัน load data เดี๋ยวขอดูวิธีการ สร้างฟังก์ชันไว้ใน controller ของ AngularJS ก่อนนะครับ On click รู้สึกว่าจะหาไม่เจอ Ng click set image นะวิธีการเรียกใช้ scope dot โอเค ลองดูนะครับ On click load data ไม่มีการรับพารามิเตอร์ใดๆอ๋อรู้สึกว่าจะเกิด error load data is not a function ตรงนี้ ฟังก์ชันยังไม่คุ้นกับการสร้างฟังก์ชันเท่าไหร่นะ load data น่าจะลบวงเล็บออก load data not function โอเค error หายแล้วครับ ลองคลิกดู อ๋อ ได้แล้วครับ จากหน้านี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาครั้งแรก ก็จะเป็นหน้าเปล่า ไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับ จากนั้นเมื่อคลิกปุ่มโหลด ก็จะมีการเรียกฟังก์ชัน load data นะครับ ฟังก์ชัน load data ก็จะทำการส่ง AJAX ไปยัง hotel.php นะครับ ซึ่งในไฟล์ hotel.php ก็ได้ดึงข้อมูลจาก table hotel นะครับ แล้วก็ echo มาในรูปแบบ JSON encode นะครับ เมื่อได้ข้อมูลส่งกลับมาแล้วนะครับ ก็ให้เก็บไว้ใน scope ที่ชื่อว่า phone นะครับ จากนั้นก็จะมีการทำงานในส่วนของ ng repeat นะครับ วนลูปค่าใน phone ทั้งหมดนะครับ ออกมาแสดงใน table นะครับ ก็คือจะเพิ่มแถวไปเรื่อยๆจะเห็นว่ามี tr แค่แถวเดียวนะครับ แต่เมื่อเรากดโหลด ก็จะมีการสร้าง tr เพิ่มขึ้นตามจำนวนของข้อมูล ที่เราได้มาจากไฟล์ hotel.php นะครับสำหรับการใช้งาน AJAX ใน AngularJS เบื้องต้นพื้นฐานเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้สำหรับวิดีโอหน้า เราจะลองดาวน์โหลดโค้ด Igniter นะครับ แล้วก็มาสร้างการแบ่งหน้าข้อมูลนะครับ ซึ่งจะใช้วิธีการโหลดข้อมูล แล้วก็แบ่งเป็นหน้า